ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อืม วันนี้นะครับ ก็แดดแรงนะครับ น่าจะร้อนนะครับ วันนี้ ก็วันนี้นะครับ ก็คือสิ่งที่กำลังเห็นอยู่ในสังคมนี้ก็คือความคิดที่มันลบๆ <coughs> ความคิดที่อยากจะทำร้ายคนอื่น เพื่อความสะใจ รู้ไหมครับ ความคิดอย่างนั้น มันทำร้ายตัวเราเองมากมายนะครับ อย่างน้อยๆก็พอคิดลบปุ๊บ อะดรีนาลีนหลั่ง เครียด ความดันขึ้น ใช่ไหมครับ แล้วก็บางคนนู่น ยังไปโพสต์ในเฟซ พอถึงปีความทรงจำลบๆ มันก็โผล่ขึ้นมา มันดีเลยครับ ลองคิดดูนะครับ ลองคิดใหม่ ลองคิดที่เรียกว่า มีความสุข คิดบวก คิดเพื่อให้อะไรกับ กับใครนะครับ ตื่นเช้าเพื่อให้อะไรกับใคร ตื่นเช้าเพื่อการทำบุญนะครับ ดีกว่าไหมครับ ลองดู ลองดู คิดบวกห่างไกลคนคิดลบ ห่างไกลความคิดของลบๆในตัวเรานะครับ ลองคิดดูแล้วกันนะครับ คุณเลือกเองนะครับ ความคิดต่างๆ คุณเลือกเอง มันคิดได้ทีละครั้งนะครับ เอาแค่เลือกคิดในสิ่งที่ดีนะครับ ขอบคุณครับ